คุณจตุพรเนี่ย ไม่ถูกเลยสักครั้งครับ แต่พยายามที่จะ โอ้ยครับ นะ บรรยายนะ วาดภาพมโนภาพว่ามันต้องเป็นอย่างนั้น มันต้องเป็นอย่างนี้ครับ เวลาคนอื่นมาวิพากษ์วิจารณ์คุณจตุพร คุณจตุพรก็ดิ้นนะ ไม่ให้ราคากระจอก นักวิพากษ์วิจารณ์ แล้วคุณดีกว่าคนอื่นอย่างนั้นเหรอครับ คุณวิพากษ์วิจารณ์ได้ข้อมูลต่างๆ เนี่ยมาแล้วมันถูกต้องอย่างนั้นเหรอครับ ไม่เคยเลยครับ ไม่เคยถูก แล้วคุณจะบอกว่าคุณระดับไหน และคนวิพากษ์วิจารณ์ที่เขาถูกมาตลอดล่ะ ที่เขามาโต้กับคุณล่ะ คุณบอกคุณไม่ให้ค่า คุณไม่ให้ราคาครับ เวลาเขาโต้มาคุณก็จะเป็นจะตาย เขาพูดความจริงใช่ไหมล่ะ ออกมาโพธนา ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ผมเห็นคนที่วิพากษ์วิจารณ์ตอนนี้ครับ มันก็มีชนักติดหลังกันทั้งนั้นครับ เห็นไหมฮะ ตัวอย่างเทพไท เสนพงศ์ออกมาบอกควรที่จะยุบ กกต. ได้แล้วครับ ไม่เคยจับใครได้แล้วครับ ก็จับมึงไงเทพไท จับมึงไง ตัดสิทธิ์มึงไง แต่ก่อนมึงบอกว่าดี ถ้าไม่ทำผิดไม่ต้องกลัวครับ คดีอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ครับ ถ้ามีกฎหมายไว้ ถ้าไม่ไปทำผิด ถ้าไม่ไปแตะต้อง มันก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องไปแก้ แต่เวลานี้มึงจะยุบแม้กระทั่งองค์กรอิสระต่างๆ ครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเขาไปชี้ความผิดมึงไง โธ่ เวลาตัวเองร้อง เวลาตัวเองโดนบ้างครับ ร้องเหมือนหมาไง เขาเรียกอะ ร้องเหมือนหมาครับ เขาจับไม่ได้ที่ไหนล่ะครับ เขาจับได้ไง ก็จับตัดสิทธิ์มึงไงเทพไท นี่ฮะ นี่คือบริบทของพวกนี้ ถึงเวลานี้ครับ ค่อนแคะ แกะเกาครับ งัดออกมา เรื่องอันไหนที่บ้านเมืองจะวุ่นวายงัดออกมาครับ นี่ไง นี่คือนิสัยพวกมึงไง ที่ราชประสงค์เองครับ กลุ่มหนึ่งเขาเห็นว่าในการที่เข้าไปประท้วงแล้ว สมควรพอแล้ว สมควรหยุดแล้วครับ สมควรประกาศสลายตัวครับ คุณจตุพร พรหมพันธุ์ ยืนกระต่ายขาเดียว ที่จะต่อสู้ครับ ผลสุดท้ายเป็นไงครับ เขาสลายม็อบครับ คุณจตุพรเคยพูดมั้งไหม พี่น้องตายไปเท่าไหร่ครับ ขอโทษพันตำรวจโททักษิณ ชินวัตรครับ โทษพรรคเพื่อไทยบอกเหยียบข้ามศพพี่น้องประชาชนไปครับ เขาอยู่ในระบอบ เขาเลือกตั้งมาครับ เขาก็ต้องทำตามระบอบสภาเขาที่เขาตั้งไว้ครับ ตามกฎกติกาของรัฐธรรมนูญที่เขาตั้งไว้ครับ มันผิดตรงไหนล่ะครับ เขาผิดยังไงครับ ก็หลายเรื่องที่คุณจตุพรพรหมพันธุ์เนี่ย เป็นคนพูดออกมาก่อนครับ บอกแกว่งปาก คุณจตุพรเจาะลึกพรรคเพื่อไทยเจาะลึกนายกรัฐมนตรี ออกมาด่าออกมาวิจารณ์เขาทุกวันทุกวันครับ แต่ปัญหาที่ ตอนนี้คุณจตุพรเองนะครับ คนที่เขาไม่พูด คนที่เขาไม่สนใจคุณจตุพรเขาสนใจและเขาเอาออกมาตอบโต้ คุณจตุพรรับไม่ได้ คุณจตุพรบอกว่าเขาแกว่งปาก หาเรื่อง ตกลงใครเริ่มก่อนครับ คุณจตุพรบอกว่า ม็อบเองครับ ไม่มีใครที่จะจุดม็อบติดหรอกนอกจากรัฐบาล แต่ก่อนที่จะเป็นม็อบใครจุด ใครพา ใครเป็นต้นคิด การที่จะทำม็อบ ก็คุณจตุพรพรหมพันธุ์ไม่ใช่เหรอที่จะทำม็อบ เขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ย ใครที่ไปนั่งคุยกับเขาเขาไม่ให้ราคา เขานี่ชนะทุกดอก เขานี่ต้องเป็นผู้รู้ทุกเรื่องครับ ตั้งแต่เคสามถุยไปโต้ หลังๆมานี่ครับ ก็บอกว่าคุณน่ะมันกระจอกแน่แต่คุณจตุพรไม่เคยกระจอกเลยครับ คุณจตุพรต้องเด่นต้องดังต้องใหญ่ นักพูดไม่มีชั้นหรอกครับ ต้องบอกนะ นักพูดบางทีมันก็โกหกครับ ชั้นหาไม่เจอเหมือนกันครับ นักพูดมันก็วาดฝันไปครับ มโนภาพไปครับ เช่นจตุพรพรหมพันธุ์เหมือนกันครับ แต่ละครั้งตั้งแต่จะตั้งรัฐบาลมาแล้วคุณจตุพรก็วาดฝันว่าโอ้คนนั้นจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนนี้ไม่ได้เป็นครับยังไงก็ตั้งไปได้ยังไงก็มาจากนู่นครับ บ้านป่านู่นครับ คุณคิดว่าอย่างนั้นครับ คุณวาดฝันแล้วก็มโนไปตลอด ว่าคนนี้คนนี้จะได้ แต่เวลาคนอื่นมาวิพากษ์วิจารณ์คุณตีกลับครับ เช่นอาจารย์นิว เคสามถุยและหลายๆคนที่ ตั้งตัวขึ้นมาเพื่อจะโต้กับคุณตอนนี้ครับ คือคุณผิดมาตลอดครับ วิพากษ์วิจารณ์ผิดมาตลอด เวลาเขาเอาความจริงไปพูดครับ ผมก็พูดความจริงครับ ทุกครั้ง แต่ก่อนผมบอกว่า พรรคก้าวไกลเนี่ยไม่สามารถตั้งรัฐบาลได้ก็จริงอย่างที่ผมว่าครับ ท่านไปไล่ดูคลิปผมวิพากษ์วิจารณ์ได้เลยครับใน Facebook ผมเช่นเดียวกันครับ ผมวิพากษ์วิจารณ์มาถูกได้ตลอดครับ คุณจตุพรเนี่ย ไม่ถูกเลยสักครั้งครับ แต่พยายามที่จะ โอ้ยครับ เนี่ยบรรยายนะ วาดภาพมโนภาพ ว่ามันต้องเป็นอย่างนั้น มันต้องเป็นอย่างนี้ครับ เวลาคนอื่นมาวิพากษ์วิจารณ์คุณจตุพร คุณจตุพรก็ดิ้นนะ ไม่ให้ราคากระจอก นักวิพากษ์วิจารณ์ แล้วคุณดีกว่าคนอื่นอย่างนั้นเหรอครับ คุณวิพากษ์วิจารณ์ได้ข้อมูลต่างๆ เนี่ย มาแล้วมันถูกต้องอย่างนั้นเหรอครับ ไม่เคยเลยครับ ไม่เคยถูก แล้วคุณจะบอกว่าคุณระดับไหน และคนวิพากษ์วิจารณ์ที่เขาถูกมาตลอดล่ะ ที่เขามาโต้กับคุณล่ะ คุณบอกคุณไม่ให้ค่า คุณไม่ให้ราคาครับ เวลาเขาโต้มาคุณก็จะเป็นจะตาย เขาพูดความจริงใช่ไหมล่ะ เรื่อง MOU เหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นพรรคประชารัฐ ไม่ว่าจะเป็นจตุพร พรหมพันธุ์ก็พูดทุกวันทุกวันทุกวันครับ MOU ครับ MOU เป็นการเจรจาเป็นข้อตกลงครับ มันจะเสียดินแดนได้ยังไง สุ่มเสี่ยงการเสียดินแดนครับ มันเป็นแค่ตกลงไม่ใช่สัญญา การวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยการคุยกันนะ เป็นการคุยกันครับ MOU เซ็นร่วมกันไม่ใช่ว่าเซ็นเสียดินแดนที่ไหนล่ะครับ ถ้ามีผลประโยชน์ที่ซับซ้อน เราก็หาผลประโยชน์ร่วมกันครับ แบ่งกัน มันมีหมดแหละครับ ตอนนี้ขุดคุ้ยมาโอ้ ไม่ว่าจะเป็นว้าแดง ไม่ว่าจะเป็น สปป.ลาว ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาครับ มีหมดเลย มาเลเซียก็มีครับ และจะแก้ปัญหาทีเดียวนี่ครับ แต่ก่อนไม่เรียกร้องล่ะ อำนาจทหารเต็มไม้เต็มมือ ผู้มีบารมีอย่างประยุทธ์ จันทร์โอชาไม่เห็นไปเรียกร้องนะครับ ให้ทำ 1 2 3 MOU นี่มันเขียนมาตั้งเมื่อไหร่แล้วครับ มันเจรจากันมาแต่เมื่อไหร่แล้วครับ ไม่ยกเลิกล่ะ ใช้มาตรา 44 เลิกเลย ยกเลิกเลยครับ ถึงเวลานี้ครับ ค่อนแคะ แกะเกาครับ งัดออกมา เรื่องอันไหนที่บ้านเมืองจะวุ่นวายงัดออกมาครับ นี่ไง นี่คือนิสัยพวกมึงไง FC ของผมถามมาบอกว่าทำไมอ่ะ สนธิจะออกมาไม่เห็นใครว่าเลยครับ มันก็ต้องดูบริบทด้วยครับ สนธิผมก็ไม่ให้ค่า ผมไม่ให้ค่าครับ เพราะผมมองแล้วผมก็วิพากษ์วิจารณ์แล้วไงว่า การออกมาครั้งนี้ครับ มันไม่สมเหตุสมผลอะไรเลยครับ นี่คือการเกลียดชังอคติต่อรัฐบาลชุดนี้เท่านั้นครับ คุณก็เห็นว่าแหมตบัดสัตว์ ตบัดสัตว์ คุณจตุพรถ้านับได้นะเป็นแสนๆ คำแล้วครับ คุณจตุพรพูดทุกวัน เรื่องตบัดสัตว์นี่ครับ แต่เรื่องของคุณจตุพรโกหกคนอื่นไม่เป็นไรครับ โกหกพี่น้องประชาชนไปตายไม่เป็นไรครับ ผมพูดแล้วพูดอีกครับ ที่ราชประสงค์เองครับ กลุ่มหนึ่งเขาเห็นว่าในการที่เข้าไปประท้วงแล้วสมควรพอแล้ว สมควรหยุดแล้วครับ สมควรประกาศสลายตัวครับ คุณจตุพร พรหมพันธุ์ยืนกระต่ายขาเดียว ที่จะต่อสู้ครับ ผลสุดท้ายเป็นไงครับ เขาสลายม็อบครับ คุณจตุพรเคยพูดมั้งไหม พี่น้องตายไปเท่าไหร่ครับ ก็โทษพันตำรวจโททักษิณ ชินวัตรครับ โทษพรรคเพื่อไทยบอกเหยียบข้ามศพพี่น้องประชาชนไปครับ เขาอยู่ในระบอบ เขาเลือกตั้งมาครับ เขาก็ต้องทำตามระบอบสภาเขาที่เขาตั้งไว้ครับ ตามกฎกติกาของรัฐธรรมนูญที่เขาตั้งไว้ครับ มันผิดตรงไหนล่ะครับ เขาผิดยังไงครับ เสียงไม่พอเขาก็ไปหามา ตบัดสัตว์อะไรล่ะครับ ไม่ดูตัวเองมั่งครับตอนนี้ครับ ตัวเองไปจับไม้จับมือกับพันธมิตรครับ และล่าสุดมีข่าวนี้ฮะ คุณจตุพรว่าโดนกีดกัน โดน ไม่ว่าจะไปออกรายการไหน จะไปทำรายการไหนครับ คุณจตุพรโอ้ยออกมาตีโพยตีพายครับ แทนเพื่อน ทั้งๆ ที่หากินอยู่ร่วมกันครับ ผมพูดเลยคลิปก่อนผมก็พูดครับ ขนาดกินเงินเดือนเขา แดกเงินเดือนเขาแท้ๆ ครับ ยังด่าเขาครับ ใครไปเลี้ยงล่ะครับ คุณจตุพรเลี้ยงไหมล่ะ ทำไมคุณจตุพรไม่เอาเพื่อนมาทำด้วยล่ะ ผมเห็นอยู่ด้วยกันในซอยนวลจันทร์น่ะ ก็วนเวียนอยู่ด้วยกัน กอดคอกันเนี่ย ถ่ายรูปอยู่ร่วมกันนะครับ ไม่เห็นเลี้ยงอ่ะ เขาเลี้ยงมาเท่าไหร่แล้วครับ กินเงินเขามาเท่าไหร่แล้วก็ไปวิพากษ์วิจารณ์เขาครับ ไปเชียร์พรรคอื่นด้วยซ้ำไปครับ สันดานนะครับ อย่างนั้นน่ะ มันก็ไม่ต่างกับกินบนเรือนขี้รดบนหลังคาหรอก คุณจตุพร ล่าสุดก็มีข่าว ท่านจักรภพ เพ็ญแขครับ อดีตรัฐมนตรี จะไปจัดรายการที่ท็อปนิวส์ครับ ดูสิครับ ท็อปนิวส์นี่ที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับรัฐบาลมาตลอดนี่ครับ ทำไมเขาเปลี่ยนล่ะครับ เขาอยากให้ประเทศชาติมันเดินต่อไปได้ครับ คุณจตุพรแท้ๆ ครับ ได้อานิสงส์จากพรรคเพื่อไทยมาเท่าไหร่ ได้อยู่ได้กินกับพรรคเพื่อไทย ได้อยู่ได้กินกับเรื่อง นปช. เรื่องคนเสื้อแดงมาเท่าไหร่ครับ คุณจตุพรไม่สำนึกนะฮะ กลับกันครับ ออกมาโพธนา ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ผมเห็นคนที่วิพากษ์วิจารณ์ตอนนี้ครับ มันก็มีชนักติดหลังกันทั้งนั้นครับ เห็นไหมฮะ ตัวอย่างเทพไทเสนพงศ์ออกมาบอกควรที่จะยุบ กกต. ได้แล้วครับ ไม่เคยจับใครได้แล้วครับ ก็จับมึงไงเทพไท จับมึงไง ตัดสิทธิ์มึงไง แต่ก่อนมึงบอกว่าดี ถ้าไม่ทำผิดไม่ต้องกลัวครับ คดีอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ครับ ถ้ามีกฎหมายไว้ ถ้าไม่ไปทำผิด ถ้าไม่ไปแตะต้อง มันก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องไปแก้ แต่เวลานี้มึงจะยุบแม้กระทั่งองค์กรอิสระต่างๆ ครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเขาไปชี้ความผิดมึงไง โธ่ เวลาตัวเองร้อง เวลาตัวเองโดนมั่งครับ ร้องเหมือนหมาไง เขาเรียกอะ ร้องเหมือนหมาครับ เขาจับไม่ได้ที่ไหนล่ะครับ เขาจับได้ไง ก็จับตัดสิทธิ์มึงไงเทพไท นี่ฮะ นี่คือบริบทของพวกนี้ ถ้ากูไม่ได้ประโยชน์ ถ้ากูเสียประโยชน์ กูต้องดิ้น กูต้องโวยวายครับ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ครับ แต่ถ้าคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองไม่ได้ครับ มันเป็นธรรมไหมล่ะครับ มนุษย์พวกนี้มันเป็นแบบนี้ครับ เวลาพวกตัวเองจะผิดกฎหมาย ปฏิวัติรัฐประหาร ฉีกรัฐธรรมนูญก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ออกมาโวยวาย ไม่ทำอะไร แต่เข้ามาในระบอบประชาธิปไตย รวบรวมเสียงกันเข้ามา ตั้งรัฐบาลได้ครับ ออกมาโวยวายครับ เพราะว่าตัวเองไม่ได้ประโยชน์ สันดานเลวไง บอกปากรักชาติครับ รักแต่ปากน้ำลายไหลครับ นี่ฮะ เขาวิพากษ์วิจารณ์ว่า 1 2 3 ม็อบไม่น่าจะเกิด พี่น้องประชาชนอดอยาก ไม่มีเงินไปม็อบกับมึง มึงได้เงินมาก็แล้วแต่ครับ เป็นเรื่องของเรื่องธรรมดา คนจัดม็อบครับ มันต้องมีนายทุน แต่พี่น้องประชาชนที่จะเขาร่วมด้วยอุดมการณ์เนี่ยครับ เขาไม่มีเงิน เขาไม่มีใครเดินตามหรอกครับ ในชั่วโมงนี้ครับ ข้าวจะกรอกหม้อยังไม่มีเลยครับ คุณพูดถึงพี่น้องประชาชนหรือเปล่า คุณอ้างแต่พี่น้องประชาชนไม่เห็นด้วย สสคุณก็ไม่ได้เป็น ตำแหน่งแห่งหนอะไรคุณก็ไม่เป็น คุณก็อ้างประชาชนจะเอาด้วยกับคุณ จะเอาด้วยกับคุณครับ มันมีแต่พวกอคติเท่านั้นแหละ ผมบอกให้ครับ ก็ผมก็จะคอยดูครับ ไม่ว่าจะเป็นสนธิ ไม่ว่าเป็นจตุพรครับ ผมล่อกับสนธิเนี่ยครับ ผมล่อกับฝ่ายอำมาตย์นี่ครับ ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับระบอบประชาธิปไตยเนี่ยครับ ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับเสื้อแดงเนี่ยครับ ผมฟ้องวสิษฐ์ เดชกุญชรน่ะ จนตายคากันน่ะ คุณไปดูที่ครับประวัติผมครับ FC ที่ถามมาบอกทำไมอ่ะ สนธิจะออกมาไม่เห็นใครบ่นเลย ทำไมต้องมาสับแต่จตุพร พรหมพันธุ์นะฮะ ก็ผมเคยเชื่อจตุพรไง ผมเคยสนับสนุนจตุพรไง ส่วนสนธินี่ผมไม่สนับสนุนแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วครับ ผมเชื่อ ให้ความไว้วางใจครับ ให้เดินนำหน้า สุดท้ายคุณก็มาเป็นแบบนี้ครับ ผมไม่เคยแกว่งไปไหนเลยครับ ผมอยู่กับพรรคเพื่อไทย ผมอยู่กับสีแดงตลอดครับ ไปดูประวัติผมได้เลยครับ ผมไม่ได้ว่าโดดไปโน่นโดดไปนี่ครับ ผมไม่มีผลประโยชน์อะไรครับ ผมทำมาค้าขายของผม ผมชี้แจง FC นะครับ ไม่ได้มาเถียง พูดตามตรงครับ ไปดูประวัติผมดีๆครับ ผมเป็นคนเดียวครับ ที่ฟ้องอดีตอธิบดีกรมตำรวจครับ วสิษฐ์ เดชกุญชร จนเสียชีวิตไปพร้อมกัน คดียังไม่จบครับ คดี 116 นี่แหละครับ ล้มล้างการปกครองนี่แหละฮะ คนไม่มีปริญญาอย่างผมนี่แหละครับ กล้าซัดกับเขาครับ ไปดูดีๆครับ ประวัติผมยังไง